5 เดือนแล้วนะคะที่กำลังพลของหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 3 ค่ะ ยังคงปฏิบัติภารกิจในโครงการปรับปรุงเส้นทางภูทับเบิก บ้านนาสะอุ้งและบ้านหมากแข้งอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในส่วนของงานหลักๆนั้นนะคะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือเพียงแค่งานที่ต้องเก็บรายละเอียด เช่นงานลงหินคลุกคันทาง งานติดตั้งอุปกรณ์ความปลอดภัย ทั้งการติดตั้งป้ายเตือนจราจร การติดตั้งป้ายจราจร การติดตั้งเสาหลักนำโค้ง การติดตั้งการ์ดเรล การทาสีเสาหลักกิโล เสาป้ายจราจร การล้างทำความสะอาดผิวจราจร ตลอดจนการตกแต่งเก็บรายละเอียดอื่นๆค่ะ ทางนี้ภาพรวมขณะนี้ค่ะ ทั้งโครงการมีความคืบหน้าไปแล้วถึง 97.48% แล้วก็ถ้าหากว่าโครงการดังกล่าวเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางให้กับประชาชนและชาวบ้านในพื้นที่ สามารถเดินทางจากภูทับเบิกอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ ไปยังบ้านหมากแข้งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ อีกทั้งยังเป็นเส้นทางการลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่ในเรื่องของการควบคุมดูแลพื้นที่ป่าไม้ ตลอดจนเป็นการบริหารจัดการควบคุมพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ แบบการมีส่วนร่วมของชุมชนและหน่วยงานในท้องถิ่น เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและป้องกันการเกิดไฟป่าอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ